อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อ่าก็จะมา ถึงจุดพักรถจุดตรวจแล้วจะข้ามผ่าน จะมีป้ายเปิดครับด่านเปิด เจ้าหน้าที่อนุรักษ์ก็ นั่ง เราจะเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวตัวจริงแล้ว โอ้ถ้าเป็นรถเล็กนี่ขับสนุกครับ มีทางรถเลี้ยวเลี้ยวคดแล้วก็ สดชื่นไปกับ ต้นไม้นะครับ ขับรถขึ้นเขาก็จะเพลินนะครับ เพราะว่าเป็นเลนสวน ขับตอนกลางวันก็ก็ดีก็มีอย่างคือ สายตาเรากว้างไกล แต่ถ้าบางคนก็ชอบขับตอนกลางคืนเพราะว่าเวลารถสวนมาจะได้มองเห็นแสงไฟว่างั้น โอ้ยังมีรถบรรทุก รถพ่วงขึ้นเขาได้นะครับ ไม่รู้เขาใช้ รถยี่ห้ออะไรแรงเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่สันทัดเกี่ยวกับ เกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น ให้รถโดยสารรถบัสวิ่งผ่านรถทัวร์วิ่งผ่านนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็น ส่วนมากก็จะเป็นรถเล็กรถกระบะรถเก๋งรถตู้ วิ่งเส้นนี้ นานๆทีจะมี รถบรรทุก แต่ถ้าไปติดท้ายรถบรรทุกก็โอ้เป็นเรื่องเลย ติดขึ้นเขาก็ยุ่งอีก จากนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าให้ระวังช้างนะ ทางขึ้นเขาลงเขา เออได้ดูแต่คลิปช้างเกเร ช้างเกเรโอ้น่ากลัว คนที่ยางแถวนี้ต้องระมัดระวังถ้ามีช้างป่ามา ถ้ามีช้างป่ามาต้องน่ากลัวเลย ก่อนก่อนมาทราบข่าวว่าสองสามีภรรยาไปกรีดยางแล้วก็ ช้างป่ามาจากไหนไม่รู้ มาไล่ กระทืบเลย สามีก็ เสียชีวิต แต่ภรรยาหลบได้ก็ก็ โอ้น่ากลัวครับ ก็เลยเป็นคำถามจากผมเองนะครับว่าเอ๊ะช้างนี่มีประโยชน์หรือเปล่า หรือยังไง เขาเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ แล้วก็ หรือว่ายังไงครับ มันเป็น วิธีการทำมาหากินแล้วแล้วทำไมต้อง ทำร้ายกันด้วยหรือว่าเราไปบุก ที่อยู่ของช้าง หรือว่าช้างมาบุกของเราเออ ก็ คิดเองนะครับคิดเอง ด้านหน้าเราจะมีติด ติดรถบรรทุกหนึ่งคันแต่เป็นรถเปล่า กระบะอีกสองคันรถตู้ด้านหน้า อ่าตอนนี้ก็ขึ้นเขาแล้วหูอื้อแล้ว วิธีการ แก้หูอื้อก็ไม่ยากครับกลืนน้ำลายหรืออ้าปากออกมานี่ ก็จะหาย เพราะว่าความ กดดันภายนอก กับความกดดันภายใน ร่างกายเราจะไม่เท่ากัน ก็ปรับสมดุลไม่ได้ อ่านี่ก็ ฝนไม่ตกครับดีครับแดด แจ่ม แจ้งเลย อ่า เป็นเส้นทึบตลอดนะครับเป็นเส้นทึบตลอด ก็ต้องระมัดระวัง ก็ เวลาขึ้นเขาก็ต้องดูช่วงชิงจังหวะนะครับ ถ้าเรา ถ้ารถเรามัน หนักหรือกำลังไม่ดีแล้วก็ชิดๆให้คนที่กำลังมากกว่าไปนะครับเอื้อเฟื้อกัน ขึ้นเขายาวเลยทีนี้ เขายาว ก็ถือว่าถนนดีครับ คนที่จะขึ้นเหนือก็มาเส้นน้ำหนาวถือว่าสะดวกดีครับสะดวกดี ก่อนจะมาก็ต้องตรวจเช็ค สภาพรถให้ดีน้ำมันเอ่ย เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ให้ดีครับ ขึ้นเขานะครับความยาว สองกิโลเมตรนะครับขึ้นเขาขึ้นไปเลย อ่าเราจะข้ามเขานะครับเราจะข้ามเขาลูกนี้ กลางหมดอีกแล้ว แสดงว่ามัน สูง นี่รถเขาที่มีความชำนาญครับมาเลย รถตู้ทึบ มาแล้วรถบรรทุก รถบรรทุกสินค้า โอ้โห ขนพืชผักผลไม้จากภาคเหนือ สู่ภาคอีสาน หรือกระจายสินค้าไปตาม มาที่ขอนแก่นเราก็กระจายสินค้ากันนะครับ มาเที่ยวนี้ก็จะมีพิเศษอยู่ก็คือ เส้นทางขยายนะครับเส้นทางขยาย ก็จะมีเวลาขึ้นก็จะมีอยู่สองเลนนะ มีสองเลน ขึ้น โอ้โหอื้อเลยครับ มีสองเลน แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไต่ระดับขึ้นไป ตามป้ายเขาบอกว่าสองกิโลสองกิโลเมตร ขึ้นเขา อ่าคงเป็นถึงจุดสูงสุดแล้ว อ่าระวังช้างป่าข้ามถนน <laughs> แถวนี้ป่าไผ่เยอะ โอ้มีรถขายหอมจากจังหวัดมหาสารคาม มาขายทางนี้เช่นกัน ตามบ้านเราก็จะประมาณว่าช้าๆมาก็จะมีรถมาขาย หอมแดงพริกแห้งกระเทียมประมาณแล้วครับว่างั้น หอมแดงกระเทียมพริกแห้งประมาณนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมถือว่าเส้นทางสะดวกสบายเนาะอ่า นั้นครับผมก็ได้มาที่ ก็จะมีรั้วกั้นเอาไว้การบังคับสายตาเพื่อให้เราบังคับรถไปตามถนนนะครับป้องกันอุบัติเหตุ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางหลวงนะครับที่ ทำความปลอดภัยอาเห็นระวังช้างป่าข้ามถนนอีกแล้ว โอ้ไม่น่ามาตอนกลางคืนเนาะ ไม่น่าไม่อยากมาตอนกลางคืน กลัว รถเล็กขับรถกระบะรถเก๋งเขาก็วิ่งชิวเลยเพราะว่า เขาเคยไปเคยมานะครับ โอ้ฝนยังไม่ตกครับฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแดดแจ้งแจ้งเลย มีป้ายระวังสัตว์ข้ามถนนแล้ว โอ้โหเห็นขี้ช้างมีจริงของจริง เห็นขี้ช้าง อ่าน่ากลัวเนาะ แต่ตอนกลางวันเขาคงเอาไปป่าลึก ไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอเหมือนเขา ก็จะมีรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบก็มี ก็ไม่ค่อยมี รถสวนเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันยังเป็นวันราชการอยู่ นานๆทีก็จะมีรถสวนมา ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่น่ากลัว อ่านี่ก็จะมีต้นสนแล้ว ไม้สนก็จะมียางสน เวลาเกิดไฟป่ามาเนี่ยโอ้ยไหม้เลย เพราะว่ามันไม้มียาง ไหม้ยางสน ก็น้อยนะครับที่ไฟป่าจะเกิดเอง ทุกวันนี้ก็เกิดจาก มนุษย์ อ่าตอนนี้เราก็ ติดรถตู้ทึบ รถ รถตู้ รถรถคอนเทนเนอร์ รถตู้คอนเทนเนอร์ ติดยาวเลยนี่ อ่า รถตู้ที่จะเดินทางไปด้วยกันก็ติด รถบรรทุก ตู้คอนเทนเนอร์ เข้าแถวไปเลยทีนี้ ก็ถือว่าเชื่อนะรถที่จะ ข้ามเขาลูกนี้ได้ เชื่อในกำลัง อีกห้าสิบเก้ากิโลกว่าจะถึงอำเภอหล่มสัก มีรถกระบะ ยี่ห้อโตโยต้า พุ่งแซงไปแล้ว อ่าหกล้อพุ่งแซงไปแล้ว โอ้รถตู้ก็ไปได้แล้ว อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวรถกระบะ จากจังหวัดแพร่ กำลัง อ่าแซงไปแล้ว บอยบึกเลย ตอนนี้ถนนก็เป็นเส้นประ ไม่สามารถแซงได้ คนสิกาอะไรเนาะข้ามเขาน้ำหนาว ทางตรงโล่งยาว ทางตรงลงยาวเราก็สามารถแซงได้ครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ช่วงนี้ยังกับเมืองนอกเลยเพราะว่ามีต้นสนข้างทางสวยงาม เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน ต้นสนข้างทางสวยงาม อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเข้าไปตรงนี้ นี่หยุดพักแล้ว เราจะไม่ได้พักนะครับก็มีนักเดินทางมาถ่ายภาพสวยๆเอาไว้ ป้ายระวัง ช้างป่าข้ามถนนอีกแล้ว เป็นลงเขาแล้วเราลงเขาจะขึ้น มีรถพวก โอ้ยี่ห้อฮิโน่ ก็ฮิโน่มันแรงนะ เดี๋ยวนี้ก็มีรถแบบใหม่เข้ามาอีกสแกนเนีย เอออะไรอย่าง นิสสันก็เห็นอีซูซุก็เห็นรถหัวลาก เดี๋ยวนี้มีค่ายจีนเข้ามาอีก อ่าขึ้นอีกแล้วขึ้นเขา เวียงขึ้นเลยครับนะ เขาก็เวียงขึ้น ฝนตกถนนลื่นลดความเร็ว ตอนนี้ฝนไม่ตก ไต่ระดับขึ้นไปครับจะข้ามเขา อ่าแล้วก็ เปิดให้รถที่เขาเร็วกว่าไป
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ต่อไปจะเป็นทางลงเขาอ่า อ่าตอนนี้ลงแล้ว จนแล้วก็ถือว่าระดับ
หกโมงแรกนะมาหอดที่หกโมงเช้าหอดมาเกียรหกโมงเช้า
ชันพอสมควร
สิบสองชั่วโมงแม่ เที่ยวอยู่กัน
จะเป็นเลนสวนอยู่สพบ้านกว่า ก็จะมีรถตู้จาก จังหวัดอะไรนะสกลนครหรือเปล่า จากสกลนคร ก็กำลังให้รถลงเขา ธรรมดาครับ ค่อยๆไป คันนี้ก็จะไปจุดหมายเดียวกันครับ เผยไต่ให้ท่าน ผู้ชมทุกคนทราบเราจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายกันนะครับระยะทางอีกยาวไกลทีเดียว
ยี่สิบพัน
เราไม่ใช่รถทางเหนือเราเป็นรถทางอีสาน ก็เลยกลับให้ระมัดระวังเพราะว่าถ้าเป็นรถแพร่น่านอย่างนี้เขาก็ ต้องอาจจะ อาจจะซิ่งมากกว่านี้หรือหรือเราไม่ทราบ เราก็ค่อยๆไปของเราเองเนาะ
อันอันว่าปาบอก ไม่ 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 ก็จะลองเพลง
อ่าก็มีรถไฟฟ้าเขาวิ่งอ่ะ เออทีนี้เขาเป็นนิยมรถไฟฟ้ากัน หรือว่า ความบกพร่องอะไรต่างๆแล้วก็
อันนี้ภาษาลาว
ท่านผู้ชมก็ชมเอาเองนะครับมีคนรีวิวเยอะ ระหว่างรถสันดาปกับรถไฟฟ้า ตามที่ผมชมก็คือถ้าถ้ารถสันดาปนี่ก็เติมน้ำมันครั้งหนึ่งอาจจะสิ้นเปลืองน้ำมัน แต่ก็ไปได้ไกลครับไปได้ไกลแล้วมั่นใจด้วย แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็มั่นใจเช่นกัน
ยี่สิบสี่
เอาเป็นว่าผม ตามที่ผมติดตามนะครับก็จะประมาณว่า รถไฟฟ้าก็เหมือนกับโทรศัพท์นะครับ ซื้อมาใหม่ๆแบตก็ใช้ได้นาน นานๆไปแบตก็เสื่อมลงเสื่อมลง ยิ่งระบบไฟฟ้า ยิ่งระบบไฟฟ้าเราก็ใช้ทั้งทั้งหมดใช้แบตเตอรี่ ทั้งหมดนะครับ ก็เลยทำให้ สมรรถนะนานปีไป ตามที่ผมฟังรีวิวนะครับก็จะ ลดลดลงไปเรื่อยๆว่า หน้าหนาวก็ต้อง ถ้าเป็นประเทศจีนก็จะ ทำให้มันอุ่น หน้าร้อนก็ทำให้มันเย็น มันก็ดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ตัวนั้นเอาไปใช้นะ ชอบแบบนี้ก็นะครับอันนี้ทำราคาแข่งกันเลย ระหว่างรถค่าย มาจากจีนต่างๆทำราคาแข่งกัน
ว่าหัวไว้เลย
ใครชอบค่ายไหนก็ตั้งแต่สี่แสนต้นๆขึ้นไป จนถึงระดับ หลายล้านระยะทางอีกสามสิบสี่กิโลเมตรจะถึงอำเภอหล่มสักครับ
ร่างกายแล้ว
อีกห้าร้อยเมตรก็จะถึงด่านตรวจ
การจ้างบริการดูแบบ
มุ่งสู่อำเภอเขาค้อเลย
วันวันไปแล้วก็
ของมี
ก็จะมีด่านตรวจด่านตรวจก็ประตูเปิดครับ
ของมี ของเรื่องอะไร ก็มีแล้วหลัก
เปิด
หลักลอย เออหลัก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 ลอยเลย
โอ้ถึงเวลาอาหารบ้างแล้ว
เปิด มาแล้วนะครับ
เขาไม่เบื่อเนี่ย
ต่อไปก็จะเข้าสู่อำเภอ
สบายสบาย
หล่มสัก
เสียเดี๋ยวหารายได้เสริมสำคัญ
ถ้ามีภูเขาก็จะมีอุทยานครับ
การการมีการวางแผนชีวิตเนี่ย
แต่เมื่อเราไปใส่
วางแผนชีวิต
ยังลอย
เออจะต้องเห็นว่าปวดมา ใครหัวเมียเสียเลี้ยงอะไรเงี้ย
ไป
ใครใคร
คนมา
ก็สรุปว่า ผมรีวิวเกี่ยวกับเส้นทางอุทยานแห่งชาติอำเภอน้ำหนาวมา ฝนก็ไม่ตกนะครับฝนก็ไม่ตก
เรียนเป็นการ
การเดินทางก็สะดวกดีครับ รถหนทางก็ถือว่า สะดวกครับถนนไม่มีเป็นหลุมเป็นบ่ออาจจะมีคลื่นบ้าง ตามวิศวกรที่ออกแบบเส้นทางของเขา
เนี่ยเรา
เพื่อลดอุบัติเหตุ ก็จะมีราวกันบ้าง
แต่จาก
ราวเหล็กกั้น
แล้วรักษาเองใส่มัธยม
กำแพงบ้างครับ แต่ก็มี ท้องฟ้าขมุกขมัวอยู่ไม่รู้ว่าจะไปเจอฝนตอนไหน ก็ให้ท่านผู้ชมชมภาพวิวทิวทัศน์สองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่เข้าชมก็ผ่อนคลายไปครับ ถือว่าผมนำเสนอ สิ่งละอันละน้อยที่เป็นประโยชน์บนเส้นทางของประเทศไทยอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ
สามปีกันมาเลย
อ่านี่เป็น สาย ก็จะลงเขาอีกแล้วนะ ก็ยัง เขาไม่ต้อง โค้งข้างหน้าอุบัติเหตุวัดระวังใช้ความเร็วหกสิบกิโลเมตร ตอนนี้รู้สึกว่าอาการของผมจะประสานกลับแล้ว <laughs> แยกกัน ไปทางบ้าน กลับไปทางบ้านละเอียด แต่คงไม่ใช่เราเราไปเรื่อยๆ นี่สะพานห้วยตองโอ้ภาพวิวทิวทัศน์ก็
เดี๋ยวนี้แบบว่า
สวยงาม บนความงามนี่ก็จะมีอันตรายนะครับ
กี่ปีเลยค่ะ ลูกอย่างเดียว
อ่า
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็วิวัฒนาการในการป้องกันหินร่วงดีมากแต่ก่อนครับ ก่อนก็จะมีหินร่วง หล่นลงมา
จากมองขึ้นเขามาเพชรบูรณ์นี่มาลมสักเก้าสิบโลเก้าสิบกว่า
เอาที่กว่า
แม่ ขึ้นเขาตลอดมานี่
แต่ว่าว่าส่วน
นั่งสะพานมือกองนี่ทั้งนั้นสะพานอันตรายที่สุดรถบัสลงหลุมเนี่ย
ทางตัดทางตัดเนี่ย
ทางนั้นสะพานเหล็กนะ
เขาทำใหม่แล้วเขาทำใหม่แล้ว
มันก็ทำไมเราไม่ต้องเฮ็ดแผงกันซื้อไหม เฮ็ดแผงกันขึ้นเพียงปากนี่ความไปอยู่รถก็ได้
เอ่อถ้าถ้าตรงจุดนี้นะครับถ้าท่านศึกษาดีๆนะครับตาม หลักของภูมิศาสตร์ก็ถือว่าเป็นรอยเลื่อนใช่ไหม
มันไม่น้ำเลยนะ
เป็นรอยเลื่อนระหว่างที่
หมอกนี่น่ะ หมอกซื้อๆได้หิวเลยน่ะ
แผ่นดินแยกออกจากกันประมาณนี้นะถ้าผมจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
นี่เราก็อยากให้แม่น้ำมาท่วมแห้งข้างน้ำ
นะครับก็จะมีป้ายบอกให้ใช้เกียร์ต่ำแล้ว นะครับอ่า
วันนี้มันจะความใหญ่เราเป็นเท่า
ก็จะมีรถช้างด้านหน้า
ท่วมคนแห้งข้างมันเหมือนบ่แม่นนะอยู่
เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำ
มีรถบรรทุกรถคอกครับด้านหน้าบรรทุกกระปรี
ใหม่เอ้ย นั่นมันเดี๋ยวเราเป็นเท่าความนี้แล้วบาดเรากันใหม่
บรรทุกกระปรี
รอบใหม่
บรรทุกกระปรี
นายกวาง
เขาเปิดทางให้แซงครับเพราะว่าเขาเห็น ด้านหน้าเนี่ย โอ้ยบรรทุกเนี่ย
ไปบ่ได้เลี้ยวหรอกครับสะพานทางหน้าอันตราย
ผู้ชมต้องศึกษาเองนะครับทำไมรถเขา รถกระบะทำไมเขา บรรทุกได้เยอะ
หินร่วง
อ่าตรงนี้ก็จะมีหินตัวแล้วนะครับดินสไลด์เนาะภาษาใหม่
ที่แต่ปานลง
อ่า อ่า โอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับ
แสดงว่าการลงของสามทางเดี๋ยว
ภูเขา
ขึ้นไป
มีหมอกด้วยเราจะข้ามตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นจุดอันตรายระหว่างภูเขาสองลูกมาชนกันอ่าเป็นถ้านักธรณีวิทยาก็จะบอกว่าเป็นเปลือกโลก อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปให้ดูนะครับ แหมรถตู้ด้านหน้า
โอ้ยขอบคุณผู้ดีเด่นเด้อกับผู้ดีเด่นบ่ได้มาเอาทางดีบ่ได้เที่ยวทางเด้อ
โยกไปให้ให้ให้เราแซง
เห็นแล้ว
โยกไปเราแซงเราไม่แซงหรอกครับเราไปก่อนเรื่อยๆขอบคุณกันไปครับอ่ามีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน
ว่าหมอกันครับแนะนำ
สกลนครสาวย้อสกลนครถ้าพูดถึง สกลนคร คิดถึงนักวอลเลย์คนหนึ่งครับ
อะไร ใครไม่เห็นหมอกนะคะ
อ่า นักวอลเลย์คนหนึ่ง
ดูหมอกค่ะ
ไอ้คนนี้เขาถ่ายรูปเราอยู่เอ๊ะเราก็ถ่ายเขา
เขาบอกว่าให้
ฝึกการใช้เกียร์ต่ำเราต้อง change เกียร์ลงครับอ่า change เกียร์ลงให้ให้เครื่องให้เครื่องช่วยเบรกด้วยนะครับเราจะเอาเครื่องยนต์เบรกไปในตัว change เกียร์ลง
อ่าทุกคนกำลังจะหูอื้อนะคะ
ครับ อ่า นักขับรถก็บอกว่าเออถ้าลงเขาเนี่ย
น้ำลายมีเท่าไหร่กลืนลงให้หมดค่ะ
อย่าไปเหยียบคลัตช์นะครับเราต้องรู้จัก
เล่นลงนี่เขาให้เล่นเดียวทางนั้นเขาให้สองเล่นมามันเป็นสิทธิ์ถือแซงบ่ได้
ถ้าเหยียบคลัตช์เราก็เข้ากับเกียร์ว่างนะครับ
ก็เฮ็ดเป็นแน่นอน
เออทางนั้นเขาเสียเล่นเขาเสียแซงกันได้
ถ้าถ้ารถเบามันได้แต่ ถ้ารถหนักมันต้องระมัดระวังครับ
สิ่งนี้ไปน้ำกันนอกซองไปเล่นเดียว
แจ้งมันไปมันแจ้งแล้วเรียกเป็นของนี้มันบอกว่า
แม่มันอันตรายใส่หัวมุมนี่หัวมุมนี่ก็เป็นสะพานเหล็ก
เชนเกียร์ลงครับ ต้องเกียร์ลง เกียร์
ระหว่างขามเพชรบูรณ์กับเมืองเลย
เกียร์สองเกียร์สามนั่นคือความชำนาญของ
เออมันแดนกันความเป็นนี่ปั๊บเป็นเมืองเหนือแล้ว
อ้าวดูตรงนี้ อ่า
สะพานห้วยตอง
โอ้
เราจะข้ามนี่แหละครับตรงนี้แหละ
นี่แหละสะพานห้วยตองห้วยตอง
อ่า
บ๊ายบายสบาย
ก็ไม่กว้างครับสะพานติดต่อ
เป็นสะพานเหล็ก
อ่ามีคนถ่ายภาพด้วย ยิ้มหัวตลอด อ่าจากนี้เราก็เป็นเส้นเบรกที่ เส้นเบรกที่ของแดนอีสานสู่แดนเหนือแล้วนะครับ อะไรสักอย่าง จับความเร็วใช่ไหมแล้วส่งให้
ไม่แล้วไม่แล้ว
ตำรวจเหรอ เออสงสัยเลย เดี๋ยวจะถามเธอจะเธอถ่ายคน
เก้าสิบกิโล จะขึ้นฮอดโลเก้าสิบโล
อ่าเห็นไหมครับรถที่เขามีความชำนาญกว่าวิ่งซิ่วเลย
ไปเรียนสายก่อน
นะครับเส้นทางอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวก็ อ่าคงจะจบเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกคนนะครับที่ติดตามชม ครับ
ขับรถไปยังเนาะ